นี้บ้านสวนสุขใจได้ เอาแหนแดงมาลงให้ปลาได้กินนะครับ นี่ปลา
ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ เช้านี้ก็เป็นเช้าวันหนึ่งนะครับ ที่บ้านสวนสุขใจนะครับ วันนี้บ้านสวนสุขใจได้ เอาแหนแดงมาลงให้ปลาได้กินนะครับ นี่ปลาเขาก็ กิน เล็มกินแหนแดงแหนเป็ดกันอยู่นี่นะครับ นี่เราจะเห็นภาพนะครับคือบ้านสวนสุขใจเราจะเลี้ยง เอาแหนเป็ดแหนแดง ผักบุ้งผักกระเฉดผักตำลึง ต้นผงชูรสนะครับ มาให้เป็นอาหารของปลานะครับ ปลาที่เราเลี้ยงเอาไว้ก็คือเป็นปลานิลปลาตะเพียนปลาทับทิมแล้วก็ ปลา ในนะครับ นี่ก็ที่บ้านสวนสุขใจเราก็มีอยู่หลายบ่อทีนี้เราอา อาชีพหลักคือ งานหลักของเราก็คือเอาแหนเป็ดแหนแดงไปให้ปลานะครับ แทนอาหารตามท้องตลาดนะครับ ที่บ้านสวนสุขใจจะงดการใช้อาหารท้องตลาดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่อันนี้เป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ คือเราจะเลี้ยงไว้หลายบ่อทีนี้ เราจะสลับกันเอา แหนเป็ดแหนแดงไปลงให้เขากินนะครับ นี่ก็วันนี้ก็เอามาลงบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่อยู่ข้างบนนะครับ นี่ ก็เราจะคัดเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เอาไว้ นะครับ เพราะว่า ในในทุกปีของเราเราก็ในสระส่วนไหนที่เราเอา ไปแจกไปจ่ายไปขายเราก็เป็นอีกบ่อหนึ่งแล้วก็คัดเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่แข็งแรงลงมา ไว้ ต้อนรับหน้าฝนก็เขาก็จะออกลูกออกหลานนะครับปลานิลปลาทับทิมปลาตะเพียนนี่ออกลูกทั้งปีนะครับ นี่ก็ถือว่าตอนนี้ก็เข้าหน้าฝนเขาก็ไข่เต็มท้องเลยนะครับ นี่พร้อมไข่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ ที่บ้านสวนสุขใจของเราก็เลี้ยงเป็นแบบปลากินพืชนะครับ เน้นเป็นหลักเลยนะครับปลากินพืช เพราะว่าเราประหยัดอาหารนะครับ เราจะไม่ซื้ออาหารตามท้องตลาดนะครับ ก็ ใครสนใจหรืออยาก ชมก็เชิญได้นะครับ ที่บ้านสวนสุขใจนะครับ ก็เราก็เปิดสวนบ้านสวนสุขใจนะครับ นี่ใคร ก็ที่บ้านสวนสุขใจของเราก็มีการทำเกษตรแบบอินทรีย์ เกษตรแบบพอเพียงแล้วก็ ปลูกอยู่ปลูกกินด้วยตัวเองนะครับ เราก็มีการเลี้ยงปลาก็เป็นหลักอีก อย่างหนึ่งนะครับ หลักนอกเหนือจากการปลูกผัก ปลูก พืชปลูกผลไม้ปลูกปลา เราก็เอาปลามาเสริมนะครับ ทีนี้ ที่บ้านสวนสุขใจยังเราก็เปิดสวน ให้คนไหนที่อยากชมหรืออยากเข้ามาก็เชิญได้นะครับ ที่บ้านสวนสุขใจครับครับ สวัสดีครับ